พัตุระ
และสี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองค่ะ
สี่เหลี่ยมบนป้า
ตอนนี้เด็กๆได้รู้จักรูปทรงต่างๆกันแล้วนะคะ และตอนนี้โรงเรียนของพี่หนูนิดก็เลิกแล้ว พี่หนูนิดกำลังจะกลับบ้านค่ะ เด็กๆมาช่วยกันดูสิคะ ว่าระหว่างทางกลับบ้านของพี่หนูนิด มีอะไรบ้างนะที่เป็นรูปทรงกลม
อะไรตรงกลมคะ
ใช่แล้วค่ะ พระอาทิตย์นั่นเองค่ะเด็กๆ ว้าว ยังมีลูกบอลด้วยนะคะเด็กๆ
อะไรกลม
เด็กๆสังเกตเห็นรถที่วิ่งผ่านไปไหมคะ ล้อรถมีลักษณะเป็นทรงกลมนั่นเองค่ะ
พูดก็ได้ค่ะ ไม่ต้องชี้
แต่ก่อนจะกลับบ้าน พี่หนูนิดหิวจังเลย แวะไปหาอะไรอร่อยๆทานดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
แต่ก่อนซื้อของกิน
อะไรอ่ะ
เด็กๆ ช่วยพี่หนูนิด
พิซซ่า
ตรงอะไรอ่ะ
ตามหาสิ่งของ
มันเป็นรูปอะไรอ่ะ
ที่เป็น รูปทรงสามเหลี่ยมได้ไหมคะ
รูปกี่เหลี่ยมคะ
ว้าว เจอแล้วค่ะเด็กๆ พิซซ่านั่นเองค่ะ
เนี่ย
และมีไอศครีมด้วยนะคะ
กี่เหลี่ยมอ่ะ
ตรงโคนเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนั่นเองค่ะ
สามเหลี่ยม
ตอนนี้พี่หนูนิดได้ของกินอร่อยๆแล้ว เรากลับบ้านกันดีกว่าค่ะเด็กๆ ว้าว พี่หนูนิดถึงบ้านแล้วค่ะ ก่อนจะเข้าบ้าน
เฮ้ย
พี่หนูนิดอยากรู้จังเลยว่า
สี่เหลี่ยมเหรอ
เอะมีอะไรบ้างหน้าที่เป็นสามเหลี่ยม
อ๋อ สามเหลี่ยมอะไรบ้างสามเหลี่ยม
เด็กๆช่วยพี่หนูนิดหาได้ไหมคะ
อะไรสามเหลี่ยมอ่ะ ที่บ้านนะ
อ๋อ
นี่
หลังคาบ้านนั่นเองค่ะเด็กๆ
อังกะว่าน
สามเหลี่ยม
สังกะว่านก็ข้างบนดิ
เราเข้าบ้าน
ใช่
ของพี่หนูนิดกันเลยนะคะเด็กๆ ตอนนี้พี่หนูนิดอยู่ในบ้านแล้วค่ะ เอ๊ะพี่หนูนิดอยากจะรู้ว่า ในบ้านพี่หนูนิด มีสิ่งของอะไรบ้างนะที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส เด็กๆช่วยพี่หนูนิดหาได้ไหมคะ
สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีอะไรบ้างคะ
เฮ้ย
มีกล่อง
อ๋อ
มีอะไรอีก
มีสมุดนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส
แล้วก็อะไรอีกคะ
มีอะไรอีกนะ
ค่ะ
อ๋อ มีกล่องของขวัญนั่นเองค่ะ
แล้วก็มีอะไรอีกคะ อะไรอ่ะ
ยังมีอีกไหมคะเด็กๆ
อะไรพูดสิ
ยังมีอีก
ทีวีนั่นเองค่ะเด็กๆ
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนั้นอะไรอ่ะ
ตอนนี้พี่หนูนิด
อันนี้เป็นรูป
รู้สึกว่าหิวน้ำจังเลย เราไปหาน้ำกินที่ห้องครัวกันดีกว่าค่ะ เด็กๆลองสังเกตดูได้ไหมคะ
คือ
ที่ห้องครัวของพี่หนูนิด มีสิ่งของอะไรบ้างนะที่เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า
สี่เหลี่ยมผืนผ้าอะไรอ่ะ
สี่เหลี่ยม
อ๋อ
คืออะไรอ่ะ
ตู้เย็นนั่นเองค่ะเด็กๆ
ตู้เย็นก็เราแกงของเราดิ
ตอนนี้พี่หนูนิดดื่มน้ำเสร็จแล้ว
นี่ไงมันยังมีนี่
พี่หนูนิดรู้สึกว่าง่วงนอนจังเลย
อันนั้นไม่ได้ไม่ใช่
เดี๋ยวเราไปอาบน้ำนอนกันดีกว่านะคะเด็กๆ
ก็หาสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ไปที่ห้องนอนของพี่หนูนิดกันเลย
เหมือนรูปทรงเหมือนตู้เย็นนะคะ
เอ้ย
ตอนนี้
นี่
พี่หนูนิดก็อยู่ในห้องนอนแล้วค่ะเด็กๆ
สองอันเนี่ย
เด็กๆลองสังเกตดูซิว่า
ไหนสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีอะไรอีก มีอะไรอีก
ในห้องนอนของพี่หนูนิด
สี่เหลี่ยมยาว
มีสิ่งของอะไรบ้างนะ ที่เป็น
ๆอ๋อมีโต๊ะเหรอ
รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า
เฮ้ย
ใช่แล้วค่ะเด็กๆ
เฮ้ยจอย
ตู้เสื้อผ้าของพี่หนูนิดนั่นเองค่ะ
ทำไมมันยาวมากเลยอะ
ก็ก็เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าไง
ที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีอะไรอีกหรือเปล่านะ
มีอะไรอีก
ว้าว มีหน้าต่างนั่นเองค่ะเด็กๆ
นี่ไง
เด็กๆ สามารถมองสิ่งของต่างๆ รอบตัว แล้วลองสังเกตดูนะคะ ว่าสิ่งของต่างๆ ที่เด็กๆมองเป็นรูปทรงอะไร ก่อนที่พี่หนูนิดจะไปอาบน้ำแล้วก็เข้านอน เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ
นั้นรูปทรงอะไรอ่ะ
วงกลม
สิ่งของต่างๆ รอบตัวที่มีลักษณะเป็นทรงกลม
วงกลม
นาฬิกา พระอาทิตย์
ปกติลูกบอล
ลูกบอล ส้ม
จม
สิ่งของต่างๆ ที่มีลักษณะเป็นทรงสามเหลี่ยม แซนด์วิช
แซนด์วิชแตงโม
แตงโม
ไอครีม
ไอศครีม
วิทยา
พิซซ่า
ก้มจอตัวอะไรไหม
สิ่งของต่างๆ
ต่อไปสี่เหลี่ยม
ที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส
จัตุรัส
มี
ลูกเต๋า
ลูกเต๋า
สมุด
จมูก
ทีว
ดี ของ
กล่อง
ก้มจอแล้วตัวอะไรจ้า
สิ่งของต่างๆ
ต่อไป
ที่มีรูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้า
อันนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้านะ
นี่
ตู้เสื้อผ้า
คือ จะจะว่า
โต๊ะ
โต๊ะห้องนอน
เตียงนอน
เตียงนอน
ที่นอน
ตู้เย็น
ตู้เย็น
ตอนนี้เด็กๆ ได้เข้าใจถึงรูปทรงต่างๆ และยังได้ค้นหาสิ่งของรอบตัว ที่มีรูปทรงต่างๆ เด็กๆ อย่าลืมท
และสวัส